เป็นไงบ้างครับ หลังจากเราผิดแผนไปแล้ว
ตอนนี้เรามากับทัวร์
เรามาเขาช่องลมแบบไม่มีการวางแผนอะไรทั้งนั้น
เราอยู่ ใช่ ตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่เขาช่องลมแล้วนะ อยู่
หาอะไรสักอย่าง
ไม่สักอย่าง เพราะว่าทัวร์พามา
ก็เราขับเข้ามางงๆจอดรถ แล้วก็เดินมาที่เรือ แล้วเรือก็พาเรามาแบบเราไม่รู้อะไรมาก่อนล่วงหน้าเลยเขาไปถึงเขาบอกออกเรือเลย
มาเดี๋ยวเขาก็บอกว่าออกเรือเลย ไปเลยนี่ต่อแถวเลย สรุป บอกว่าเดี๋ยวเราไปกับทัวร์นะ เดี๋ยวเราไปที่นี่ก่อน1 2 3นี่ก็แบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ <laughs> สรุปโอ้โหอยู่ไหนไม่รู้ นะจ๊ะ เนาะ
ตัวนี้มาจากไหนเนี่ย
ไม่รู้ น้องบินมา ดูสิ น้องไม่ไปไหนเลย สงสัยต้องเอากลับบ้าน
คอนเทนต์พิเศษจากการไม่ได้วางแผน
สวยงาม
เกิดอะไรขึ้นครับ
ซักผ้าอยู่
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ลื่น <laughs> จมดินมา ตอนนี้ซักผ้าอยู่
จบ location แรก ไปด้วย
ตูดดำ
เรื่องคน กำลังไป location ต่อไป คืออะไรก็ไม่รู้
Next station อะไรก็ไม่รู้ค่ะ
แล้ว ตามแต่ทัวร์จะพาเราไป
ใช่ เดามั่วเลย
เป็นไงบ้างครับกับโล2
ยังรอดอยู่ค่ะแต่พี่เฟรดไม่รอดแล้วค่ะ
เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ เรารีบลงเรือมาก่อนที่เขาจะบอกชื่อ
อืมใช่ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนแต่ว่าที่นี่คนเยอะกว่าที่ที่แล้ว เราก็กว้างกว่าที่ที่แล้ว
หลังจากอยู่กับโลนี้มาสักพักเป็นไงบ้างครับ
ง่วง <laughs> ง่วงแล้ว
เหนื่อยแล้ว
บอกเลยว่าง่วงมาก เขาเรียกว่า มาเขาช่องลมธรรมดา ไม่พอ <laughs> ต้องมาแบบทัวร์ ไม่ลำบากพอ
เราต้องเป็นที่จดจำเราต้องเป็นตำนาน ไม่ได้วางแผนอะไรไว้เลย
เขาเรียกว่าคูณ3เขาช่องลมคูณ3แบบอย่าหาทำนะคะ
เป็นไงบ้าง สำหรับ location ที่2
เอายัง เอายังนะ เอา เหนื่อยนะ กว่าจะไปถึงเขาช่องลมหมดสภาพแล้วแม่ ที่เนี่ย ยากกว่าที่ที่แล้ว เหนื่อยค่ะ เหนื่อยมาก
เป็นไงบ้าง
เหนื่อยขึ้นบันได <laughs> เหนื่อยขึ้นบันได
เดี๋ยวให้ดูบันได นี่บันได
เหนื่อยกว่าเดินน้ำตก
ก็บรรยากาศทางเข้าจะเป็นประมาณนี้นะครับก็จอดรถข้างหน้าเลย แล้วก็เดินมาซื้อตั๋วขึ้นเรือนะครับโดยที่วันหยุดเขาบอกว่าไม่มีแบบเหมานะแล้วต้องมาแบบทัวร์ก็ต้องไปแชร์กัน แล้วก็จะให้ขึ้นลงบันไดไปขึ้นเรือแล้วก็เขาจะพาไปท่อง บ่อน้ำอันกว้างใหญ่ ก็จบไปแล้วกับการไปเขาช่องลมแบบงงๆ สรุปไอ้ที่เราไม่รู้มันคืออะไร
ก็คือเขาช่องลม ไอ้ที่บอกว่ายากๆก็คือเขาช่องลม <laughs> สรุปว่าเขาพาเราไปแค่2ที่นะคะ จากที่เขาบอกว่า3ที่ ตามนั้นนะคะ
เพราะคนค่อนข้างเยอะ เราไม่สามารถ เดินไปได้ทั่ว แล้วเราก็ไม่ได้เตรียมตัวมาเปียก เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้มุมเดียว
ใช่ แบบงงๆ ใครจะมาก็เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เราไม่มา <laughs> อย่าหาทำมาแบบไร้แผน